สวัสดีครับวันนี้ Civic eg อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอารถมาเดินทางไกลกันนะครับ ก็จุดหมายของผมก็คือจะไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ผมสตาร์ทตั้งแต่ ประจวบแล้วนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็ร้อย ร้อยสิบนะครับ ก็จะมาดูกันว่าเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ หลายคนเนี่ยมักจะบอกนะครับว่ามีรถเก่านะครับมัน มีแต่ซ่อมนะครับ ก็คือมีรถเก่าก็ยังต้องซ่อมนะครับ ก็ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ถ้าเราซ่อมนะครับแล้ว ซ่อมถึงจริงๆเนี่ยรถมันก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกับรถใหม่ๆทั่วไปเลยนะครับ บางคนก็จะเห็นในช่องนะครับว่าช่องผมเนี่ยมีแต่ซ่อมรถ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 อย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็เอารถที่ซ่อมนะครับมาใช้งานบ้างนะครับ ก็ใช้ให้ดูนะครับว่ามันก็ใช้กันได้นะก็เหมือนกับรถใหม่ๆทั่วไปนะครับ ก็แต่แค่อาจจะมีมีพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ไม่มีจอทัชสกรีน ไม่มี จี พี เอส ไม่มีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เดินทาง หรือว่าใครใช้รถเดินทางไกลๆก็อาจจะลำบากได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ด้วยความที่เป็นรถที่เรารักนะครับ แล้วเราก็ซ่อมมาโดยตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ารถเราเนี่ยไปได้ ภูเก็ตไปได้ถึงภูเก็ตอย่างที่ว่าไว้หรือเปล่านะครับ
อ่านี่นะครับก็ถึงชุมพรแล้วนะครับ ก็วิ่งยาวเลยครับ อ่าโอเค สามร้อยกว่าโลแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ ไปกันต่อฮะ
ก็ สุดท้ายแล้วผมก็ต้องมานอนพักที่ตัวสุราษฎร์ก่อนนะครับ ก็ขับรถมาสักพักแล้วนะครับ ขับรถมาเกือบห้าชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เลยแวะพักนอนที่สุราษฎร์ก่อนนะครับ ก็พัก โรงแรมฮอปอินนะครับ แล้วก็กินอาหารอยู่ในแถวแถวตัวเมืองสุราษฎร์นะครับ
ตอนนี้ก็วันที่สองนะครับ ก็นอนพักอยู่ที่ฮอปอินนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางต่อไปภูเก็ตนะครับ
ก็ก่อนหน้านี้ผมได้เติมน้ำมันถังแรกไปนะครับ ก็ไม่นับนะ เพราะว่าใช้งานอยู่สักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเติมอันที่สองที่ตัวเมืองภูเก็ตนะครับ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เส้นทาง สุราษฎร์นะครับ ไปภูเก็ตนะครับ ก็เป็นทางตรงยาวนะครับร้อยกว่าโล ก็วิ่งด้วยความเร็วประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความร้อนของรถกันนะครับ ก็วิ่งมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ก็อยู่ที่แปดสิบ แปดสิบสี่นะครับ ถึงแปดสิบหกองศาเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราเปิดแอร์ตลอดด้วยนะครับ ก็อาจจะทำให้ มันระบายความร้อนตลอดนะครับ ก็ ก็ดีนะครับในการเดินทางถ้าเกิดมันไม่ได้ ร้อนมากนะครับ มันก็ไปได้ไกลนะครับ โอเคครับ ก็เพื่อนๆที่เดินทางก็อย่าลืมตรวจเช็ครถด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่ก็ถึงตัวภูเก็ตแล้วนะครับ ก็จุดด่านเข้าเมืองภูเก็ตนะครับ ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ จากสุราษฎร์ธานีมาที่ตัวภูเก็ตนะครับ ก็แวะเที่ยวในเมืองก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะไปดูทะเลนะครับ ไปเที่ยวชายหาดนะครับ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับ คลื่นลมแรงนิดนึงนะครับ ก็อาจจะทำให้เล่น น้ำบางที่ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เดินลุยน้ำตื้นๆนี้ได้นะครับ ไม่ค่อยมีคลื่นแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวพอเที่ยวเสร็จนะครับ ก็อาจจะเติมน้ำมันอีกถังหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับ ปราณบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับ ว่าใช้น้ำมันไปทั้งหมดกี่ลิตรนะครับ แล้วก็รถเราเนี่ยกินน้ำมัน อัตราการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
นี่นะครับก็ Civic อี จี นะครับ ดี สิบเจ็ด ก็ตอนนี้ก็ขับมา น่าจะแปดร้อยโลแล้วนะครับ ก็ มาเช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ภูเก็ตแล้วนะครับ นี่สวยเลย นี่นะครับอ่าวภูเก็ตนะครับ อ่า ก็ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ โดยเฉพาะ หม้อน้ำที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะเย็นดีนะใช้ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้เติมน้ำมันมาถังที่สองแล้วนะครับ ก็โอเค ใช้ได้ ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ที่ภูเก็ตนะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวตามไปดูก่อน
อยู่ข้างหน้า
โอเค ตอนนี้ก็ถึง ด่านที่ภูเก็ตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางยาวนะครับ ไปปราณบุรีประมาณสักห้าหกร้อยโลนะ
ก็ก่อนหน้านะครับได้ทำการเติมน้ำมันไปนะครับ เต็มถังนะครับ สามสิบสี่จุดหก นะครับ เพราะว่ามีน้ำมันเก่าอยู่ด้วยนะครับ ก็เติม อี ยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางออกจากภูเก็ตประมาณ อ่า สิบเอ็ด โมงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเติมอีกถังหนึ่งเมื่อไหร่นะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ต้องเติมที่ปั๊มปตทนะครับ เพราะว่าหาปั๊มคาลเท็กซ์ที่บางสะพานไม่ได้นะครับ ก็เลยเติมไปก่อนนะครับ เติมทั้งหมดนะครับ สามสิบแปด ลิตรนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็คำนวณคร่าวๆก็คือวิ่งไปประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไป สามสิบแปด ลิตรนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างประหยัดนะครับ เครื่องที่ใช้นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ เอส ยี่สิบ นะครับ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาจจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้างครับ ก็เวลาเร่งแซงอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ใช้ล้อขนาด สิบห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ ก็ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันเลยนะครับ เพื่อนๆที่วิ่งไปทางไกลนะครับ ที่ใช้เครื่อง ดี สิบเจ็ด หรือว่าใช้ Civic นะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้รถกันได้นะครับ ว่าวิ่งกันไปเท่าไหร่นะครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ไปใช้งานนะครับ แล้วก็ดูว่ารถเรามีประสิทธิภาพ แล้วก็ต่อการใช้งานประหยัดน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ก็มาแชร์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนคอนเทนต์บ้างนะครับ อาจจะไม่มีการซ่อมรถน้อยลงนะ เพราะว่า ซ่อมไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็ <coughs> ยังไงก็ผมก็ยังมีพวกสินค้านะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่วางแก้วอะไรก็สามารถสนับสนุนของผมได้นะครับ ก็ผมทำ YouTube ไปก็ไม่ได้มีรายได้จาก YouTube เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีคนติดตามแล้วก็มีคนดูคลิปเยอะ ถึงขนาดสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ ก็ยังไงก็สนับสนุนสินค้าของผมหน่อยแล้วกันนะครับ ผมสร้างแล้วก็ออกแบบเองนะครับ ก็ยังไงก็ เงินส่วนหนึ่งก็จะเอามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยนะครับ แล้วก็ ฝาก ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ Subscribe หรือว่า คนที่ผ่านเข้ามาดูนะครับ ก็รบกวน Subscribe ไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เมื่อมีสาระอะไรดีๆเกี่ยวกับรถ Civic นะครับ ก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ